สวัสดีครับพี่น้องสุภูสุคนเด้อพี่น้องป้องปลายสุภูสุคนครับ งานเปิดคลิปอยู่ไกลอยู่มื้อนี้
นอน
เออแถว
เดี๋ยวจังหน่อย
คลองสิบคลองสิบสองพุ่นล่ะมากินข้าวพี่น้องหิวข้าวข้าวเช้า
ทำเนียบ
งานการเฮ็ดเรียบร้อยก็เออแบบ
ทำเล็กในบ้านเฮามากินเนาะ
มากินข้าวก่อนว่าสิไปวัด ต้ม ต้มผมพี่น้อง โอเคครับ
ไม่ใช่ได้หวยยังไม่ใช่
อืมอืม ต้องต้ม อืม ต้มครับ ย่าง เนื้อย่างครับ กินเนื้อย่างครับ
ไม่ใช่นั่นเราบ่มีเงินเราเก็บเอาหมูมาขาย
อืมอืม มาครับเพื่อนกินข้าวครับ
ก็เป็นนี่ขยัน
ในเวลาพอดีเที่ยง
เฮ็ดเล่นๆได้เงิน
ครับ
เด็กน้อยโอ้ผู้เฒ่า
อืม
เป็นผู้เฒ่าไปขายผักที่ตลาดก็เฮ็ดเอง
อืม
อืม บ่เหงามากเนาะอืมสองคนนี้ก่อนมัน
ครับ กินก็ลาบ
เอามันเป็นนั่นเอาบักแม่เปนะ
อืม
มื้อนึงซื้อน้ำลำไยไปบัวบก
อืม
ยังไปเป็นติ๊บๆก่อนเป๊ะซื้อมาไหม
อืม
แม่สงสารคนแก่ปะ
อืม
ผักบ้านเฮา
นะ
อ่าเห็นไหม
ผู้เฒ่าเก็บมาใหม่ๆเด้อ
ครับ อืม
สงสารคนแก่แม่เขาเข็นรถมาขายกันนะโอ้ยคือว่าสงสารแม่นี่แหละนี่สงสารทำไม
อืม อืม
มันเสียเลย
หิวพี่น้องหิว หิวครับ
ไปวัดไปวัดเราไปนนทบุรีเนาะ
เขาได้ก่อน
เขาจะปอดยังอยู่ในรถปะ
อืม
อ่า ที่ไหน มากยังกินได้แหละ วัดอืมอืมตั้งหันตั้งหัน
อืม เออกินเลย
แล้วพี่น้องเนื้อย่าง
อืมมาเบิดดอก
บ่หมดแต่ก็ใครมาขนมกัน
ขนมจีนจานหนึ่ง อืมหอมผักนะ
เอาแก้ว
อืมหอมหอมมาก นะอืมเอาพ่อมา
อืม
แม่ที่ชื่อนี่นะ อ่ะจ้ะ สองมากอีแม่
อืม ผมตำพี่น้อง
ไม่ผิดเลย
ก้อยกัว
กินแล้วก็ไม่ง่ายดิ
อืม ผมตำแซ่บอยู่ได้
ว่าว่า
เนาะ ไม่ได้
เออบ่กินละ
โอ้พอกินได้จริง
อืม
กินแนวอื่นก็ คือเขา ไม่ได้เอาน้ำมาแต่ไม่ลงมาหลายอยู่เจ็บน้ำ
มาพี่น้องมา
แม่จะแบบว่ามันจะเปิดรถให้
กินข้าว
ไปเปิดรถให้แม่แล้วจะบอกแม่
จ้าข้าวเหนียว
ตำแซ่บ
ยาย ข่อย ข่อยก็รู้ว่าสีเหลืองคือบ่
อ๋อ
ไม่ใช่แกงหน่อไม้ แกงไปส่งลูกค้าเมื่อกี้ใส่เห็ดก่อนเก็บเห็ดเมื่อเช้านี้นะ
เก็บน้ำยา
ไปเก็บอยู่ไส
จ้า
แม่ พ่อแม่เพิ่นไปเก็บพ่อก็บอกเพิ่นถ่ายคลิปให้ตัวพ่อจะมาเมื่อย
แม่บอกว่าเขาก็สิหาคอนเทนต์ตกมาพกส่วนไปจักเที่ย
เออไปรีด
บ่อยู่ไกลหรือเปล่า
ไม่ไปมันก็ไม่รู้มันจะได้ไม่ได้แล้วไปใครจะรู้มันไม่
เขาก็ เออหามองหามองดังน้ำเอาได้ไหมล่ะ
ที่เห็น ไม่เห็นน้ำหมากอยู่ร้านนั้น
ของแม่นี่แล้วมาแต่บ้านนี่น้ำเต็มน้ำมัน
เอาเห็นน้ำหมาก ตามไปเลยนี่
เออ
ค่ะละ
อ้าแม่นั่น
แม่บ่กินยังเห็นมา
น้ำหมาก
นี่จะบ่กิน
เห็นน้ำหมากบ่เป็นไง
เป็นแดง
ว่าแล้วอยู่โคราชเด้อ
จ้าจ้าจ้า
หืม โอ้ย
ยาย อันนี้เฮ็ดน้ำหมากอยู่โคราชแม่ดอกนี่ไงแม่
เอา เอาครับสวัสดีครับ
หลายหลายเขาเก็บ
มาตา
เนี่ยมันน้องบ่ออก
มันบ่ยอมชวน
หืม
เก็บเก็บมันบ่ให้เขาไปเขามันยากเขาหูปลามัน
แล้วถ่ายยาว
เอาตาตา
นะ
ฝากช่องเลยอืมครับ
อีหยังก่อนอีหยังก็ตา
ตาช่องช่องตาช่องหยัง เนี่ยยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์เลี้ยวครับ
ผู้สาวบ้านเฮา
เลี้ยวเลี้ยวครับเลี้ยว
เลี้ยว
เฮ็ดเที่ยว
ครับ
ฝากเบิ่งในเด้อครับกดไลค์กดแชร์แน่
ช่องไหนล่ะ
อ่า
ลุงเซงพาแซ่บ
ลุงเซงลุงเซง ครับ
ดูเพียงพาแซ่บ
มันคอยเลยอยากแกงเห็ดว่าซั่นเห็ดแดง
อืม
เพราะหลายแม่มันน้องก็ออก
โมแมนเม็ดแดงก็ได้มันหอมตัว
เนาะ ฮะ
น้ำแดงอยู่เลยเราบอกโตโตหอมปาก ที่แล้วมัน
นี่ก็เห็ดแดงอย่างเดียวหมด
เก็บขอ เก็บขอเก็บขอรับเด้อเก็บขอรับเด้อ
ก้อยขัวเลยก้อยขัว
มันก็ไม่ไปน้ำจักเดียว
เขาไปเก็บใส่
เขาก็ย่านพ่อไปย่านเขาแล้ว
โมแมน เขาเห็นปลา
ย่านไปอีกสิ
เขาไปเก็บเห็ดก่อน
ไปเก็บมา
แหนมให้ท้ายเอา
เอาไปเก็บมาแล้ว
ยกแหนมให้นะยกแหนมไป
เก็บมาแล้วนี่มันบอกให้เอา
เออตั้งตั้ง ตั้งเขาข้าวแข็ง
เดี๋ยวมาเสียง
เขาไปเก็บใส่บุ
แหนม ทำเอง
น้ำน้ำพี่น้องแหนม
ย่างได้ไหม
น้ำมูน้ำเนื้อครับ
เอาไปเก็บใส่บุเนาะ
อืม
มันไม่บอกเก็บมันไม่ปลาเดียว
ได้
เนี่ย
อีกช่องของยายก้าวเด้อครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะพี่น้องเอ้ย
นั่นละมันมี
ดูบอกมาว่า
อืม
ตามจริงมองฟ้ามองได้นอไปเป็นตาเห็ดเด้อเป็นตาเห็ดเด้
มีกบอยากได้กบ เห็นไหมล่ะมีกบเต็มเลยเมื่อนี้เลขออกก็เรียกว่าขาปิ้ง
อืม อืม
อยาก
ไม่มีเลขออกก็
ย่านบ่ถือหวยติยาย
เออ ไปไอ้ไป
ได้ตัวไหนได้ตัวไหน
ได้ยังมาเนี่ย
ซื้อตัวซื้อตัวไหน
ฮะ
ไหน
ไปซื้อ อียังเป็นอีน้อยๆหลานข่อย
เอา ได้อ่า
มันเป็นจะมาย่าบอกว่า ย่าย่าบอกไปร้านไปร้านหน้าไปแปรงฟัน
อืม
มันยาบอกไปหน้าบ้านมันเห็นนกอีเอี้ยงเกาะอยู่
เออ
เกาะอยู่หน้าประตู
นก นกเอี้ยงเกาะหน้าประตู
เออนกอีเอี้ยงมันห้องว่า มันไม่เคยบอกแกเทียเด้
เออ
ย่า ย่าย่า นกมันบอกหวยหนู
อืม
สามศูนย์เก้าว่ะ
อ้าว
ขอเลขกูยี่สิบคูณยี่สิบ
สามศูนย์เก้าวันนี้โอ้เด็กบอก
เด็กมสามศูนย์เก้า
รวมกัน
คืออยู่เด้สามถึงดอก
มันไม่เคยบอกเลย บอก
วันนี้นะยาย ให้วันนี้นะ
เช้า
วันเสาร์อาทิตย์
เพราะว่าเพราะว่าหนูจะได้ไปจัดตั้งห้าสิบบาท เออคน
ฮะ
คนอยู่ยังไงนอน
เออ
ไม่มีซื้อเลยตามใจ
ได้ยังมา
ส่งส่งสลิปไหม
ไปวัดได้ยังมา
เขาเขาบอกเก้าศูนย์ดิ
เนี่ย
เมื่อกี้นี่แหละ
อ่าพอที่พี่ยายมันคือเป็น
ก็เลยแรงเลย
คือมาเป็นเนี่ย
ได้บอกเก้าสามศูนย์เก้ามั้ง
ยายบอกสามศูนย์เก้าหนูก็ตัดใจด้วย เออ หวยมาจากไหนไม่รู้ศูนย์เก้าเก้าศูนย์น่ะคนบอกเยอะมากอันไหน
อัน
เกี่ยวกับพระเจ้าอยู่หัวอันมัดเธอ
อันตัวแรกเลยว่าที่แรกตัวแรกตัวอันเลย
ตาจะเมื่อเลยพอเอ้ย
ยามีพระเจ้าค่ะเรา
ก็ต้อรถขั้นเขียวดอกบอก
อืมอืมอืม ได้กินประจำ
มาไปมาไปที่ตู้กันนี่แล้ว หมดแล้วหมดเลยนะจ๊ะวันนี้หวยออก
อืม
ปิดเร็วปิดเร็ว ได้ เร็วนี่เร็ว
นั่นน่ะ
ก็ไม่บุญเนาะ ก็ไม่บุญก็
มาพี่น้องมา ครับ
มันก็เป็นจะนี่แบบเนี่ยคนเนี่ย
ส้มตำ
เป็นเรื่อง
น้ำไหม เอากินเถอะ พอดี
ดูไม่ได้หรอก
นะครับพอดี
หนาวได้ไหมเขาเขาเขาบอกเขาซอยกันนะ
เอาแม่กินมาก่อน
พอ
มาน้ำกันแบบกินแล้วมาหา
เออกินว่า
เอา
ครับโอเคครับ พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์เด้อครับ อืมกดฝากกดติดตามไปเด้อครับ ครับ
เอาพวกนี้ไปไหนกัน
คลิปนี้ ครับ ฝากไว้เท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ
ว่าน่าจะ เขาสิเขาเห็นว่า
บัวไปซื้อผักมั้ง
จะต่อมา
ฮะแบบเฮ็ด
แต่ว่าหันเขาไปเก็บเห็ดมา